วันนี้มาชิมกาแฟตาหนวดกันนะครับคุณผู้ชมครับ กาแฟตาหนวดนะครับด้านหลังผมอยู่ข้างๆกับปั๊มปตทบ้านเพียนามนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปสั่งชิมกาแฟตาหนวดสาขาบ้านเพียนามนะครับข้างๆปั๊มปตทกันครับ อ้าวเอากาแฟเข้มข้นหวานมันแก้วหนึ่งครับ กาแฟเข้มข้นหวานมันนะครับ เปิดนานหรือยังครับที่นี่
เปิดได้ห้าวันแล้ว
ในห้าวันเหรอครับอ๋อยังไม่นานเท่าไหร่เนาะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหมเปิดใหม่ๆอย่างนี้
ครับพอได้อยู่ครับผม
เรื่อยๆนะ อันนี้เขาเรียกบ้านเพียนามไหมตรงนี้เนี่ย
มันแยก
เขาเอิ้นบ้านเพียนามบ่
เอิ้นมาเล่าครับ
บ้านเล่าบ่บ่แม่นบ้านเพียนามบ่แม่นบ่โอ้แสดงว่าฟังผิดบ้านเล่าเนาะบ้านนี่เนาะ บ้านเล่ากับบ้านเพียนามนี่บ่แม่นบ้านเดียวกันบ่ บ่ โอ้คุณผู้ชมครับเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเล่าเพิ่นว่า บ้านเล่านะครับ กาแฟตาหนวดสาขาบ้านเล้านะครับอยู่ข้างๆครับปั๊มปตทครับปั๊มปตทนี่สาขาหยังปตทเนี่ย แม่นสาขาเพียนามบ่
สาขาเป็น
อ๋อติดปตทสาขาเพียนามเข้มข้นหวานมันหนึ่งแก้วเย็นอาจากบาท
ครับ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้วันนี้มารีวิวเลยวันนี้มาลองชิ้ม
โอ ผมยังไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าดูยูทูบเบอร์พี่เลย
วันนี้ <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออวันนี้วันนี้มาชิมวันนี้มาชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับพี่
ครับ
เอาเข้าแอปพี่ไปแล้ว
อืม
พี่มีเฟซไหมครับมีเฟซ
เออมีมีครับ Sisaket Channel ได้เลยครับใน YouTube
ในยูทูบนะครับเนาะ
อ่า YouTube Sisaket Channel เลย วันนี้มารีวิวชิมเลยวันนี้
ขอบคุณมากครับผมพี่สุดยอดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวมารีวิวเลยวันนี้ นอนแล้ว อ่ะเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าบาท
อ่า อ่าเอาหลอดนี่เองเดี๋ยวจะชิมเลยเดี๋ยววันนี้วันนี้จะลองชิมให้คุณผู้ชมดูเลย ว่าเป็นยังไงบ้างกาแฟตาหนวด อ่ากาแฟตาหนวด
เป็นรูปรางรถไฟใช่ไหมคะรูปสถานีรถไฟ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่า Sisaket Channel ครับ อ่าคุณผู้ชมครับอ่าได้แล้วนะครับ กาแฟตาหนวดสาขาบ้านบ้านเล้านะครับหรือว่า ติดกับปั๊มปตทบ้านเพียนามอ่าเดี๋ยวผมสิลองซิมมั้งครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับข้างหลังผม แม่รสชาติดีรสชาติดีครับคุณผู้ชมครับ อ่าตอนนี้ชิมแล้วนี่ร้านตาหนวด อยู่ติดกับปั๊มปตทสาขาบ้านเพียนามนะครับปตทเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ร้านตาหนวดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมถ้า เรามาจากเมืองศรีสะเกษเลยปั๊มปตทมาร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยติดปั๊มเลยนะครับนี่เจ้าของร้านพี่ฮะเอามาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยนี่เจ้าของร้านนู่นนะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงนะพี่เปิดนานหรือยัง
ก็ เพิ่งเปิดได้วันนี้วันที่ห้าครับ
อืมอ่าเดี๋ยวขยับมาตรงนี้ให้เห็นกลางๆอ่าโอเควันนี้วันที่ห้าเองเหรอ
ใช่ครับวันที่ห้าเปิดครับพี่
อ่ารสชาติได้ได้เข้มข้นถึงใจของตาหนวดเขาจริงๆนะ
โอ้ครับครับผมยังไงก็ฝาก
แหมสุดยอดเลย
อุดหนุนเลยนะครับพี่สักบาทครับ
ครับ อ่าได้เลยครับเนี่ยโทร บอกลูกค้าเบอร์โทรได้เลยว่าเบอร์โทรอะไรโทรมาสั่งได้เลย
อ๋อก็คือถ้าสนใจร้านนี้นะครับ ก็คือเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ นะครับ
อ่านั่นแหละกาแฟตาหนวดเข้มข้นถึงใจ
ครับผม ครับ
ย้ำนะครับคุณผู้ชมอยู่ติดกับปั๊มปตทบ้านเพียนามเนาะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยออกจากเมืองศรีสะเกษมา
ครับผม
อ่าคุณผู้ชม นี่แหละครับวันนี้ผมมาชิมถึงที่เลยครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ